เห็นยัง เห็นกุ้งแห้งไหม เห็นกุ้งแห้งไหม เห็นไหมเล็ก เห็นไหม เห็นไหม หรือต้องตรงนี้ หรือจะเอาตรงนี้
เนี่ยแหละ
อย่างนี้อ่ะ
กุ้งแห้งตัวใหญ่ๆ ถั่วเม็ดเบ้อเร่อ
กุ้งแห้งคัด ถั่วคัด
พูดไป
เออ ไข่เค็มพิเศษ
แล้วทำไงต่อ
ธรรมดา ธรรมดามีกุ้ง มีเห็ด มีไข่ มีหมู มีถั่ว 35 บาท พิเศษเพิ่มเผือก แปะก๊วย พิเศษเพิ่มเผือก แปะก๊วย กุนเชียง 45 บาท แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ หมูนุ่มนะ เขียนนะ หมูนุ่มกว่าเดิม หมูนุ่มสูตรใหม่กว่าเดิมนะคะ
เบอร์โทรอะไร
081 625 1272 081 845 8 8 อะไรวะ 805 4500
อันนี้ซอยอะไรเนี่ย
ซอยอะไร ซอยข้างตลาดน้ำมหานคร ตรงข้าม สน. หัวตะเข้ อะไร อะไรวะเรา สน. อะไรบ้านเราเนี่ย
ถนนทับยาว
ตรงข้าม สน. อะไรวะ
จระเข้น้อย
เออ
แพ่ง
ซอยแรก ซอยแรก
ซอย 1
ชื่อด้วยนะว่าเจ๊หลา
ซอย 1 บริษัทกรมสุโกศล
เจ๊หลาเจ้าเก่า บอกงี้ เจ๊หลาเจ้าเก่า
เก่าแค่ไหน
เก่า เก่ากึก คนทำอายุ 72
ห้องติดต่อ ห้อง ส.สหมิตร
เออ บ้านอยู่ข้างร้าน ส.โรงน้ำแข็ง
ติดต่อห้อง ส.สหมิตร แค่นี้จบ เพราะคนอื่นเขานึกได้ว่า ส.สหมิตรอยู่ไหน เขานึกทันทีได้เลย
ตะเปียะ
ห้องติดต่อกับห้อง ส.สหมิตร
เออ เล็ก ดองไม่มี ดองไม่มี
งานนี้งานเดียวพอจบ คนอื่นรู้หมด
ดองยังไม่ขึ้น ดอง นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ขอบใจมากๆ ผมว่าใบมา ได้ ขอบใจ ขอบใจ